สวัสดีจ้ะพี่น้องมาเด้อผู้ใดอยากกินคั่วแมงคามจ้ะพี่น้องนี่ผู้ใดบ่เคยเห็นแมงคาม นี่ตัวแม่มัน ตัวเมียจ้ะนี่ตัวเมีย ตัวนี้ที่มีเขาก็ตัวผู้นี่เขามัน แต่เป็นเด็กน้อยยายทองชอบเอามันไป กัดกัน ไปกัดกันจังเสีย โอ้ยมันเกาะเก็บแต่ได้พี่น้อง เอามาขัวจ้ะพี่น้องนี่ ขัวตำป่นจ้ะพี่น้อง ยายทองก็เก็บไปขัวนี่ นานี่มันมันอยู่ดอกพี่น้องแมงคาม ตัวอะไรดีเอ่ยพี่น้อง แมงคามเลยจ้ะพี่น้องแมงคาม เนี่ยแมงคาม ผู้ใดบ่เคยเห็นแมงคามเบิ่งจะจัดเด้อตัวผู้มันมีเขาตัวเมียมันสิบ่มีเขานี่ตัวเมียมันเอ้ย เนี่ย ตัวเมียมัน นี่ตัวผู้มีเขา เนี่ยมันจะมีเขา นี่ตัวเมีย นี่ตัวผู้ สุกแล้วจ้ะ เสร็จแล้ว แล้วก็ใส่พริกไทย หน่อยนึง แล้วก็โรยด้วย ผงนัว เสร็จแล้วค่ะ คั่วแมงคาม น่ากินมากจ้ะ